ใช่เลยเนทใช่
หรอ อาเซ
ใช่เหรอเอ้ยตีตีเออตึงตึงตีนี้ตึง
เลยไอ้กาย เฮ้ยมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเยน่าอยู่หลังกูเออสวยข้ามมัน
เฮ้ยสวยสวยเฮ้ย
ยาน ยาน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 
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งเข้าบ่อน้ำอ่ะมึงดูดิ
อะไรเนี่ย เฮ้ยเหี้ยของมึงอะ
เฮีย
เพื่อนทำเพื่อนผมตีไวจังวะเหี้ย
พี่พี่พี่สองหมื่นหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสาม
ช้าก่อนช้าก่อนเนท
หายาเกิดหายาเกิด
เฮ้ยได้ได้ได้เนทสวย
เนทสวยเนท ไม่ให้ยา
โอ
กิจกาย
้ยมากกี้ใช่
ใช่ป่ะเออตีนังกีตีนังกี
ใช่
ไหมอันนี้มา
มันมันมัน
มากกี้นักแข่งใช่ไหมพี่เอนโซอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหสยองเกมเนี้ยเฮ้ยว่าของผิดตรงเนี้ย
สุดสุดเวท
เขามาใครบ้างเนี่ย
กลางดึงรอได้ป่ะพี่
The spirit seeds of life, watered by time, will bloom into the flowers of stories.
มันเห็นแน่นอนพี่มันออกดาบมา
ที่รู้รู้ออฟเลนคือมาร์กี้
ว้ายเสียพลิกว่ะเหี้ย
ไอ้คลิปกลางเอาลืมเลยเชี่ยลืมว่าเล่นกลางเอาหมดเลยคลิปไอ้เฟน หมดไอ้เฟน หมดดง
โอเคพี่
เฮ้ยมันเอนโซเอนโซวิ่งมาขวาแล้วน้องระวังนะ
เราเอนโซเล่นล่างว่ะ
โอ้แม่งเกมนี้โคตรน่ากดตูเลนมาเล่นเลย
แลนขึ้นแลนขึ้น
เหี้ยเอนโซอยู่ไหนวะเหี้ย
ไม่เห็นเลยว่ะมันไม่มีคนไอ้นี่ด้วยเออเดี๋ยวกูลงไปเล่นด้วย
ถามว่า
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปป่วนเอฟ
แม่งน่าเอาแท้งมาตัวหน่อยกันนะ ในพุ่มมั้ง ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยหยานจบบนนะน้องระวัง
ตีตัวเล็กอยู่มันตีตัวเล็กอยู่
อืม กูเอารุนเวทมา
กูจะเก็บแต่คลิปแต่เงิน
ลองนะเว้ย
ตังเยอะสัตว์
เฮ้ยต้องเลี้ยงให้มันเจ็บจะจะตายนะเว้ย
เออมันเล่นมังกรได้ถ้างั้นนะไอเน็ต
ยิงได้ปะ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวกูรอรอฉีด
เว้ยลีนะมันลงล่างแล้วเว้ยลงล่างนะ
โอเคโอเค
รีปั๊บ
ระวังระวังมันถับพุ่มเราไม่มีแต่ตัวแบบบาง
มันจะเกี่ยวมันจะเกี่ยว เอนโซมันจะเกี่ยว
แต่แต่แต่ตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะต้นเกมเราไม่มีแท้งอ่ะ
อืม
เอาดิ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 
ใช่ไม่มีแท้งอ่ะ ไงวะ เข้าไปไงวะเนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่
ได้มา
ผมปาดได้นะ
ยกให้แล้ว
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
เฮ้ยเพื่อนเล่นสวยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเยน่าอยู่หลังกูเออสวยข้ามมัน
เฮ้ยสวยสวยเฮ้ย
เยน่าเยน่า
เฮ้ยเยน่าหลังเดี๋ยวเยน่าหลัง
เฮ้ยนายนายนายดินายดินายดิหลุดเดียวหลุดเดียว
ดูเวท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 
เออดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เล่นได้เล่นได้เล่นได้
สวยเนาะ เรียกอัดเลยเบสหลุมเบสหลุมเบส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีนี่ป่ะเดี๋ยว
อย่างนี้คุ้มเลยไอ้เหี้ย
หืมมีมีเนทเดินหาอยู่
มี ป่ะเดี๋ยวขอลืม
ได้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  ข้างเลสข้างเลส
The spirit seeds of life, watered
โหเบสพักสวยมากน้อง
bloom into the
หมดแผงอะเมื่อกี้
โอ้ยกูเบื่อเอนโซว่ะไอ้เหี้ย
เออใช่ไงเดี๋ยวกูเองกูเอง เลือกตัวเฮีย
เชี่ยกูต้องเสียพลิกกับแม่งเนี่ยไอ้สัตว์ตัวโคตร
กูกลัวเลดเกมกลัวมันเกี่ยวกูไปแดกเนี่ยตอนนี้กูกลัวมากรีก่อนมานากูหมด
เหี้ยเลยนะเว้ย
รีป่ะรีป่ะกลับของกูเนี่ย
ไม่รีไม่รีจะเอานก
เฮ้ยได้ไม่ไม่มีฟรีนะ เฮ้ยน้องน้องเคลียร์กลางขึ้นบนได้ป่ะมูลาดอ่ะ
เขายังไม่เปิดร้านพี่
อย่าง
เฮ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยวเอามันได้ป่ะเดี๋ยวเอามัน
Are metals engraved by the
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ยเอ็นโซลงล่างนะ
มันลงล่างมันลงล่างเยอะมันลงล่างเยอะเคลียร์ละ
ลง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  รีป่ะ
งั้นนะ
เคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์ละ เหี้ยแต่เสียคลิปตัวเล็กแน่เลยว่ะถ้าเลีย
เอาของเอาของเอาของ
มานามาเฉย
มันอยู่ล่างนะระวังนะ
ว่าพรุ่งนี้เชื่อกูป่ะ ไม่มีไม่มี เราคีไปแล้ว
พี่
ตัวอะไรเสียคลิปตัวเล็ก
พี่พี่ในรับกลางเลยปะ
ใช่ใช่
ได้ได้
โอ้แม่งพุ่มนี้ไม่กล้าเข้านี่เต็มเลยโอ
โอ้ล่างเยอะสัตว์ล่างเยอะสัตว์
เยอะสัตว์เลยใช่ใช่อยู่ในพุ่ม มันรอเกี่ยวนะ
มามาล่างเลยน้องไอ้ให้เน็กเคลียร์กลางคนเดียวพอ
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก โอ้ยสบายสบายนี่สบายสบายเลย
เจ็บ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 
สวยสวยน้อง
บนหนึ่งหนึ่งนะเว้ยบนหนึ่งหนึ่งนะเว้ย
สวยสวยสวย
รอเวฟด้วยได้ปะ
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าไอเอนโซอยู่ข้างหน้า
หมดแล้ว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 
We all coexist equally.
ต้องรอไอ้เน็ตลงมาเล่นด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรอเราเรียกทีเดียวโอมึงกดกดไปเอามูลาดไปแช่ถ้าจะ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอนโซเอนโซ
ไม่ถ้ามึงอยากกดเลนไหนโอมึงเอามูลาดไปแช่
พุ่มจุด
ไม่มันต้องเอามูลาดมาแช่ไม่งั้นเอนโซมันมารอยกกูไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ โปโปไปมันเติมกลาง
นี่เคลียร์ได้ปะ
ไวได้นะเว้ย
เนี่ยเคลียร์หน้าป้อมเลย
เฮ้ยระวังระวังระวัง
นี่รับได้
พี่เนทเคลียร์
กลาง
โดนระวังโดน
ได้ปะเนี่ย
ห้าไว้
ในร่าง
เล่นกลาง
กลางห้า
สูงหนึ่ง
หนักนะเว้ย
มันไม่มันน่าจะลงหมดมันลงหมดมันลงหมดมันลงหมด
เอ้ยอย่าโผล่หมดได้ปะ เออลงหมดมีเรียก
เรียกเรียกผมเล่น
ออกได้
นี่มีเรียกนี่
ล่างได้ปะ
ออกได้เดียวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใจเย็น
มีเรียกมีเรียก เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาเพื่อนว่ะ
อย่าไอ้บนสองพี่หยานหยานเยน่าหยานเยน่าจาเนส
ผมโดนเทรนว่ะ
ดิวเล่นได้นะเว้ยจริงๆ
ไหวอยู่นะ
ได้ได้ได้
หยานเยน่าหยานเยน่า
ไอ้เนมึงไปตบเยน่าไม่ได้เหรอวะถ้าเล่นอย่างเงี้ย
เออกูตบกูตบไม่ให้กูติดคลิปกลางไงมึงชินแช่เมื่อกี้ ไอ้กูฝากรับกลางหน่อยหน่อยได้ป่ะเดี๋ยวกูเอาบนน้องๆมาดิน้อง
ผมรับกลางได้อยู่
พี่เนสพี่เนสพี่เนส
ไอ้ไอ้เดียวต้องเคลียร์ล่างเอาไว้ต้องเคลียร์ล่างไว้ต้องเคลียร์ล่างไว้เดียว
อืม
ไปไปกลางไปกลาง
เฟ้นทันเป้ากลางอ่ะเฟ้น
เฮ้ยเคลียร์ ได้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 
เฮ้ยผมยัดเลยไม่ดีเหรอ
กลางเอาล่างเอาเออเอาล่างไง
เฮ้ยลงนี้ลงนี้ลงนี้ลงโอ้ไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยเอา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 ลงลงแล้วไปมังกร
หยานเข้ากลางพี่หยานเข้ากลาง
เอามังกรมังกรมังกรด้วยมังกร
หยานเอนโซเข้ากลาง
วิ่งมาได้ป่ะน้องส่ง
ไอ้ไอ้ไอ้
เอาขวา
เข้ามาเลย
เบิร์ดเรา
เอาขวาเยอะขวาเยอะ
เบิร์ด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 เราออกเบิร์ดเราออกเบิร์ดเราออกเบิร์ดเราออก
ขวาเยอะ เฮ้ยมันหมดมันหมดเชื่อหมดเฮ้ย โอ้โหเฮีย ตายว่ะกูตายกูตาย
ช่วยได้
ไม่รอดว่ะดิไม่ต้องดูตาย โหเนี่ยรอดยาก
ไอ้เหี้ยมัน
ยากว่ะ
แม่งตัวแม่
มันได้เดิน
ไม่มี
ง
มันได้เดินไม่มันได้เดินทำก่อนเว้ยเออมัน
ตัวแทงอ่ะ
เออ
ยากไอ้เหี้ย
นะเสียเล
กด
ฮายาเจ็บ
สเสียเลส
กดตัวดีๆมาสบายแล้วไม่เฟน
เดี๋ยวสลับเลน
เฮ้ยกูขัดกูขัดโซ่ไปแล้ว
แรดแรดขึ้นบนพี่พี่
เฮ้ยมันขึ้นบนเยอะขึ้นบนเยอะน้องน้องขึ้นบนเยอะบนเยอะกูบนหน่อย
วนเยอะวนเยอะมาก
เยน่าจะตายกับพี่โอ้โห
โหไม่รอดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะแข็งสวยจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่ต้องขึ้นไปปิดหมดมาทำตรงกลางได้ปะ
โหตายว่ะกูตายว่ะ
เนโกมาเน็ตเนโกมาเน็ต
เวฟล่างไม่มีแล้วพี่
คือพี่เนทจะให้เบสเอาฉี่ไปเล่นกับพี่เหรอ
กูจะไปปั๊มเยนะ
ไม่เวฟล่างมันไม่มีแล้วไงพี่
เดี๋ยวไปเล่นกับไอโอนะเฮ้ยโอ
ใช่เว็บล่าง
เฮ้ยพี่พี่พี่โอโดนแน่
โอโอ
เรียกว่ามีเรียกว่า
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเรียกเขาเรียกขึ้นบนอ่ะมีเรียกว่า
เฮ้ยมันฟิก
พี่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 เนทดูผมได้ปะ
มีเรียกว่า
เฮ้ยเออสวย
เฮ้ยพี่เนทพี่เนท
วนกันได้วนกันได้
เรียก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 
โอ้ยพี่เนทไม่รอดว่ะ
ฮายาเจ็บฮายาเจ็บ ขอวงหน่อยพี่วงใหม่วงใหม่
กูว่าแบบมองข้างบนอยู่
มึงต้องกูว่ามึงต้องเล่นคนเดียวไอ้เน็ตถ้าถ้าแบบนั้นอ่ะมึงต้องทำเยอะได้แล้วให้ฉีมาติ๊กตบเพื่อนอ่ะ
ได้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  เราไม่มีแทงไงตอนเนี้ย
โอ้แม่งเอ้ยกูแม่งจะโดนเนี่ย ไม่คือเอนโซเกี่ยวคือลาก่อนอย่างเดียวเลยว่ะตอนเนี้ยเล่นโคตรยากเลยเฮีย
แรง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 
อืม มากับเอนโซเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่าข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเอาเอาฉี่ดิเอ้ยเอ็นโซดิ
เฮ้ยมันมันรั่วเข้ามาเฮ้ยมันรั่วเข้ามาแล้วรั่วเข้ามาแล้ว
ไอโซนหมดแล้วนะ
ตายตาย
กันบนได้ป่ะวิ่งมากันบนดิไอ้ดิวไอ้ดิววิ่งมากันบน
เฮ้ยเดี๋ยวเอากองได้เนี่ย
เออ
ดิดิวเก็บ skill ไอ้เก็บ
มีหลุมมีหลุมข้างหลังนะ
skill ใบไว้นะ
เก็บอยู่เก็บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลยเน็ตตีได้ได้ป่ะวะ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่ดาวอ่ะ
ขอวงหน่อยพี่
โอ้เน็ตโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูตายด้วยว่ะ ไม่รอดว่ะ
เปลี่ยนเลย
ไม่รอดอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เล่นยากชิบหายเลยเฮีย
ไม่มีแพงแบบเกือบไม่ได้ผมโดนเกือบตายด้วย
อืมเล่นยากจริง
กันได้อยู่นะตัวเราต้องสปีดว่ะเฮ้ยน้องสวย
เวทออกแล้วปะ
เฮ้ยสวยจัดเวส
ไม่ตายหรอก
ตายตายตาย
เอ้ยสวย อย่ากลับเงานะ
ตายหมด
ทำที
เล่นยากจัด
เนี่ยแหลกกลางจบเลยวะเนี่ย
น่าน่ากดโซโล่มาไอ้เฟนจะง่ายเลยเกมเนี้ย
โทษเลยพี่
เออแม่งติดตลกอ่ะ
ได้เนาะ กันได้กันได้ไหวอยู่นะเว้ย
เอาเฟดหรอเราเล่นเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เรารอเล่นถึงนี่เลยถึงเดย์เลยเราแบบโซนไม่ได้แล้วอะเราวิ่งกูผ้าแม่งเลยดีกว่าปะ
อืม ใช่ใช่
เล่นโฟกโซนก็ได้นะในโซน
ลำบาก
ไม่ไม่เราต้องดัน
ไม่เอนโซมันเข้ามันตายเลยชุดเดียว
ใช่ใช่เรา
โซมัน
ใช่เล่นไม่
เรารอโซน
ไม่มีตัวรับ
ได้เลย
เราดัน
มันไม่มีตัวรับเอนโซไง
ใช่เราดันข้างเลยปะล่ะแบบดันห้าคนอะ
อืม สู้ไงวะเนี่ย
ให้เบสไปเล่นกับพี่เฟิร์สบันประหลาดแล้วก็ ให้ผมเป็นตัว
ไม่น่าไหวแล้วไม่น่าไหวแล้วไม่น่าไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวต้องเราต้องออ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้เราเราอน่าจะไหวอยู่
ไม่ไหวแล้ว หยานมัน
ตามสี่พันผมว่าผมว่าชนะได้ว่ะพี่
หยานมันโอพีไปแล้ว
อืม
ไอ้ดิวมีบอกว่า
ทำบนไปอะ
ผมว่าตอนนี้ทำ
เดียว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 ดันบน
มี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 
ไหว
ก่อนเดียวดันบน
มีมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์เลย
อยู่นะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ทันอยู่ทันอยู่พอดีพอดี
เหี้ยกูอยากดันต่อว่ะเหี้ย
มันมามันมาหมดเลย ต้องเล่นข้างกันเนี้ย
ตบล่างได้ปะเอ้ยมาตบล่างได้ปะเยน่าหาเยน่าดีเนสตรงมังกรอะ
มาเดี๋ยวเปิดมา
ไม่ก็มังกรไม่ก็มังกรเฮีย
เดินเยน่าดิ
เฮ้ยโอ้โหเฮียทีเดียวตายเลยเฮีย
โอ้โหเฮียอะไร ก็รู้อยู่นะว่าอยู่ล่างไอ้เฮียยังเดินไปให้มันโดนกูอีกไอ้สัส
โอ้โห <laughs>
ฝากกันบนหน่อยดิ
รู้ทั้งรู้
ดิวมีเรียกว่าดิว
ตายเดี๋ยวตายอยู่
โอ้ยเหี้ย
ตายตาย
มันจะเล่นกลาง
แม่งเล่นไม่ได้เลยไม่มีตัวเล่นข้างหน้า
ฝากตอนนี้เล่นตัวใครตัวมันก่อน
ใช่ไม่มีใครรับได้ดึด
เราไม่มีแทง
เอ้ยมามาเล่นหน่อยดิบนอ่ะมาเล่นหน่อยดิบนอ่ะ
ไม่มีเล่นไม่ได้ เล่นลำบากมาก
ยังเป็นสองคดีอ่ะ
เว็บล่างเข้าปะ
เล่นไม่ได้
เวลามีน้อง
ไม่รับไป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 
กูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเราเล่นยูสิบ
รับไป
ปึ๊บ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 
ห้าได้เลยนะเว้ยยูยูเลตเลยอ่ะ
ใช่ใช่มึงแล้วเมื่อกี้มันมันอยู่ล่างมันเจ็บด้วยฮายา
ได้อยู่
เว็บล่างเข้า
เรามาลุ้น
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ลุ้นพี่ฉีแหละผักห้าเบสความหวังของหมู่บ้าน
โอ้ได้เลยพี่ ผมถวายชีวิตไว้กับพี่เลย
ความ เออความหวัง
หาเอานางเอกด้วย
ทำได้อยู่แล้ว
หมู่บ้านอ่ะ
อยากอยาก
ไม่มีใครรับได้แล้วไอ้เหี้ยเอนโซอ่ะกับหยานเนี่ย
เฮ้ยเราเล่นให้มันล้วงเข้ามาเองอ่ะ
เฮ้ยหยานมันบายเฮ้ยหยาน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  ดิวมีล้างวะ
มีมี โหหมัดเดียวเลี้ยวกลับบ้านแป๊บนึง
เนสไม่ไหวแล้วกับมันอะ
<laughs> พี่โมนาห้ามอีกแล้ว
เหี้ย
อยู่อยู่
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมัน
ไม่ไหวจริงตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ดูของมันดิมันมีเกาะท้อนของ
เฮ้ยเยน่าฟิกเกอร์นะ
เอ้ยเอาไอ้ตีบ้านแล้วกลับเลยไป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  กลับเลยกลับเลยกลับเลยไม่ไม่อยู่แล้ว
เล่นในโซนไหวอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผม
ไอ้รอ
ไปบน
เล่นตุ๋ยบ้านปะ
ด้วยรอด้วยน้องบนอะ
แม่งเอ้ย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
รอคีบด้วยรอคีบด้วย
เล่นในโซนไหวอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตรง
ใช่เล่น
ขึ้นไปทำ
โซนผม
เล่นเล่นไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้องล้วงดิเดี๋ยวมึงเป็น
บนเดี๋ยวขึ้นไปทำบนขึ้นไปทำบน
ฮะกูไม่ได้
ลูอี้อ่ะ
ไม่ต้องลวงพี่พี่สกิล
ล้วง กู
เฮ้ยมารอเอ้ยทำบน
ระยะเลย
กูไม่ได้ล้วงเฮียกูยืนข้างหลังสุดตลอด
ได้ป่ะทำบนได้ป่ะ
ดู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 หน่อยเอ้ยเห็นเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เอาป่ะ
เราไม่มีตัวจับทุกคนใจเย็น
ให้ผมโปรก่อนให้
เฮ้ยงั้นงั้น
ต้องให้มันมั่วเข้า
ผมโปรก่อน
เดี๋ยวผมไปแอบเคลียร์เด็กนะใจเย็นก่อนนะ
มา
เออ
เดี๋ยวผม
ให้
เออเออ
แอบแอบเคลียร์เด็ก
มันมาเองให้มันมาเองให้มันมาเอง ไม่มีตัวจับ
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
ระวังบนไอ้คีบบนจะเข้าด้วยนะเว้ยคีบบนจะเข้าดูคีบบนด้วย
เก็บบนเข้าเก็บบนเข้า
ล่างด้วยไอ้เหี้ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่บนก่อนบนก่อนบนก่อน
เคลียร์ได้บนเคลียร์ได้
ล่างเคลียร์ล่างเคลียร์ได้ล่างเคลียร์ได้อย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหาเปิดได้ป่ะบนหาเปิดได้ป่ะ
เอ้ยมวยไทยแล้ว
โอ้ผมโดนเกี่ยว ผมโดนเกี่ยวมวยไทยละ
ง่ายเกินว่ะช็อตเนี้ย
เราจะกันบนไหมพี่หรือว่าเราจะปล่อย
เจอกิจหรอครับ
กันกัน
มีสอง
อืม
มวยตาย
เรื่องนะ
มวยแข็งมวยแข็ง
เลือกเลือกตัวส่งหมาคุยเกินนี้
มวยตายมวยตาย
ยาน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 
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แม่งเข้าบ่อน้ำอ่ะมึงดูดิ
เฮ้ยเหี้ยของมึงอะ
เฮีย โอ้โหเหลือเชื่อว่ะมันไม่มีตัวจับไง
ได้ป่ะป้อมเออป้อมให้มัน
มันลำแบบ
สิบเจ็ดวิสิบเจ็ดวิ
เรายื้อเอาเก้าสิบห้าได้เก้าสิบห้าได้
ขาดให้
เอาเก้าสิบห้าไว้เก้าสิบห้า
ทำไงมันดีวะเอ้ย
ไปเก้าสิบห้าเลย ไอ้เหี้ยไม่มีแทงตอนเนี้ย
หงุดหงิดชิบหายเออหงุดหงิดเนี่ย โดนจับโดนไล่อยู่เนี่ยชีวิต เอ้ยสวยเว้ยเบสสวยจัดน้องล้างกูไปละเฮียลาก่อนลงไปนี้
เอาแรงมันเออน้อง
เฮ้ยสวยเนาะ
ออกออกออกลากหนีไปลากหนีไปน้องลากหนีไปลากหนีไปลากหนี
สวย
เอ้ยบนบนเข้าบนเข้าเว้ยบนเข้าเลย
ไปลากหนีไป
เฮ้ยเอาหมดเอาหมดปะเนี่ย
เออลากหนีไปลากหนีไปดึงไปนานๆอ่ะเออ
ตัว
โจแม่งแดงเข้ามาเลย
หงุดหงิด
สามทางเอ้ยเรารอก็สิบห้ารอก็สิบห้า
เออเจ็บนะเจ็บนะ
เออมันได้อยู่ว่ามูหลาดมันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ
เล่นบุราปาดเข้าเฉย
ดูได้
เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่ โอ้มาแล้วตูตาต่อม
เนน่าอยู่ไหนวะ
เราต้องแบบ
แต้มมาแล้ว
เราไม่มีอะไรจะเสียนะสิบห้าเราเราลูบี้วางอันตีเลยวะล่ะพี่เอาเลยวะล่ะ
ไม่มี เออเอาสุดเลยไม่จริงๆเอาสุดไปเลยไหม
เออเราไม่ไหวแล้วแบบเราตีตรงแล้วเรามุดไปวางเลยอ่ะ
ไม่สนแล้วอ่ะเฮีย งุนหงิดชิหายเฮ้ยรอคีฟด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราทำทำบนไปก่อนยาวๆอ่ะ
บนได้
เดี๋ยวผมทำให้ผมทำให้
ทำแบบสปีดซ้ายไปขวา
ถ้าเบสไปทำแล้วเบสเจอไฮยาเตะสกิดทีนึงนี่เบส
เดี๋ยวมาได้เดี๋ยว
bye bye เลย
เปิดพุ่มมาหน่อยดิเปิดพุ่มมาหน่อยดิพุ่มนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ทำเอง
ตุ๊ป้าต๋อม
น้อง
ได้ครับพี่
แต๋ม
ของจะเกิดแล้ว
ทำทำบนไปอีกเวทได้ป่ะเฮ้ยทำบนอีกเวทได้ป่ะ
ไปมาดิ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 
เดียน่าในตัวเดียวอ่ะเอาเดียน่าเอาอยู่นึงน้องยังยังไม่ต้องรีบกลับไม่ต้อง
เฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จับ จับไงวะเนี่ยจับได้ไหม
มันมีเกิดนะพี่มันมีเกิดนะมันมีเกิดนะ
ไล่มันไปเฉยพอเฮ้ยเดี๋ยวกลับมากลับกลับมาคลองนะ
เฮ้ยหลุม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 โอ้หลุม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 
เฮ้ยแต่ว่าคองเกิดแล้ว
กลับเลยกลับเลยคลองเลยคลอง
กลับมากลับมากลับ
อ่ะพี่เนส
เลยคลองเลย
มาลงหลุมมา
ไปคลองไปคลองไป
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย
เกิดแล้วนะพี่เบสว่า
แต่คลองไปคลองไปคลองไปคลอง ไฮยาตัวเดียวอยู่มันโซนอยู่
เอาไงดีอ่ะเบสเดินไม่ได้หรอพี่เบสเดินแตกว่ะ
เฮ้ยไปไปไปเข้าไปน้องไฮยาอยู่ไกล ต้องไปว่ะมันตีอยู่
ไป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 สามหมื่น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 โอ้โหผมตีไวจังวะเฮีย
เอาคุณน็อตน็อตเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
พี่พี่พี่สองหมื่นหมื่นสามหมื่นสามหมื่นสาม
ล้างก่อนล้างก่อนเน
ทายาเกิดทายาเกิด
เฮ้ยได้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 สวย
ทเนทสวยเนท ไม่ให้ยา
เจ็บหายละ
เคียวกูหายไปไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาย
กลาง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 จบกลาง
จบปะเนี่ย
กลางกลางจบกลางจบกลางจบ
เฮ้ยจบจบจบ
กลางจบกลางจบ
เฮ้ยขัด
เออ
ไอเดียวไอเดียวกูไม่เกิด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 
ขัดขัดเฮ้ยกดล้าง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 
พี่ไม่ไหวไหมพี่ระวังแรดระวังแรด
เฮ้ยเกือบหลับเบี้ยเกือบหลับ
พี่ระวังแรดโชว์พี่ระวัง
บอบอบอ
เฮ้ย
แรดโชว์
เดี๋ยวมีหลุมป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีหลุมป่ะใจเย็นๆเฮ้ยจบได้จบได้
ลุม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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
จบได้จบได้ใจเย็นใจเย็นอย่านัวอย่านัวอย่านัว
อย่านัวอย่านัว
แรงไทยไฟเดียว
พี่เดฟบอกว่าเดี๋ยวผมไปผมก็เดินไปมึนๆอ่ะ
เล่นออกเกียวก็ได้นะไอเนทถ้าไม่มีเกิดอะเนทออกเกียวเนท
ได้จะตาย
ได้เฉย แล้วซ้ายแล้วซ้าย
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย
สวยสวยเฮ้ยเฮ้ยมามามาจบเล่นกลาง
จบเลยจบเลย
นี่มันเกมบ้าอะไรกันวะเนี่ย
เล่นกลาง เฮ้ย
ไปมามาเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาเดี๋ยว
อย่าตาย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 
พี่เพิ่งรีบเรียกนะพี่เบสยังไม่
ตายตาย
เกิดกูไม่เกิด
เกิดเจ็ดวิพี่เพิ่ง
ตายตายตาย
กูไม่เกิด
รีบเรียกโอ้ my god เบส
เฮ้ยเน้นเน้นหลุมหลุมเน้นมีหลุมเน้นมีหลุม
อ้าวชนะ
หลุมหลุมหลุมเน้นหลุม
เบสยังไม่เกิดพี่
ศูนย์ห้าร้อยห้าสิบห้า
แทงความได้ปะ
กลับได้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 
โอ้ยเหี้ยจบได้ปะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
จบได้จบได้จบได้
ได้เพื่อนโอ้ไม่ใช่
ก็ต้องเล่นอ่ะพี่
ไม่นะ ให้โอกาสกันหน่อยเฮ้ย รอหน่อย
จบไม่จบก็คือแบบ
ต้องเล่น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 มันเหลือสามตัวต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่น
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นไม่เสียแล้วกูเองกูค้ำเองกูเข้าไปชนเอง
สิบพี่
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
กูชนเองเฮ้ยเฮ้ยขัดขัดขัดให้ยาขัดให้ยา
หายาตายหายาตาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยขีบกลางเข้าขีบกลางเข้าจบเลยจบเลย
ตีบ้าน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 
ปั๊ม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 
บ้าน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 
อุ้ยโอ้ทีนึง
เอ้าเฮ้ยเอ้าบ้านไม่แตก
ไอโอไม่ตีบ้านนะ
You are the best.
โอเคเพื่อนขอโทษ
ทีนึงไอตีบ้านตีบ้านหมดเลย
เฮ้ย
เออ
เออ
เฮ้
ไอ้สัตว์เออตีบ้านเพื่อน
ย เฮ้ยชนะ
เนี่ยเหมือนมีภาพแต่ไม่ไหว เกือบชนะแล้วเนี่ย เสียดาย
โอ้ยเฟนมึงเล่นเสี่ยวนะเฟนเฮีย
กี่คนไอ้เหี้ย
มึงเอาดีๆดีเฟน น้องมูลาดลมไม่มูลาดกลางเชี่ยเนี่ย
<laughs> เออกูแบบโดนเอนโซโดนแรดต่อยตายตลอดเลยกู
อาโหห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จะรู้ว่าตีแต่บ้านบอก
เกือบสยองขวัญน่ะ
กี่คนไอ้เหี้ย
เลี้ยงไทยไปเดียวโดนมาแล้วต้นสตรีม
เกือบแห้ง นี่แต่มันเอ็มอีกเลยดิ นี่เอ็มอีกนะมึง
รัดคองยิงคองได้คองเฉย
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ตัวมัน
มันป่าด
มันมัน
ห้า
เรื่อยๆนะ
เล่นไม่ได้แย่มันเล่นดีแต่แค่ดับเรามัน
เสียรอยยิ้ม
มันไม่มีเลย
เล่นยากเฉย
ใช่ใช่ดามันทำให้เรา
มันไม่มี
ตัว
เล่นง่ายเฉย
น้องมันเล่น
เราไม่มีตัวเปิดพุ่มอ่ะ
ดี